ความเสียสละของบรรพบุรุษไทยเคารพธงชาติทั้งหมดตรง
อากาศหนาวที่จังหวัดตราด ก่อนเข้าเรียนคณะครูต้องจัดกิจกรรมออกกำลังกายคลายหนาวให้กับเด็กนักเรียน ด้วยการวอร์มอัพเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย เพื่อต่อสู้กับภัยหนาวครับ เช้าวันนี้ที่จังหวัดตราด อุณหภูมิอยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียส ที่โรงเรียนบ้านท่าเรือจ้าง ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองตราด หลังเคารพธงชาติ และสวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จเรียบร้อย คณะครูได้นำนักเรียนออกกำลังกายคลายหนาว โดยการเต้นประกอบจังหวะเพลง เพื่อวอร์มร่างกายให้อบอุ่นก่อนเข้าเรียน นายเฉลิมพรสังขพัฒน์ ครูผู้สอนโรงเรียนบ้านท่าเรือจ้างกล่าวว่า หลังจากอุณหภูมิได้ลดลงอย่างรวดเร็ว มีลมพัดตลอดวัน ประกอบกับมีฝนตกลงมาด้วย ทำให้สภาพอากาศหนาวเย็น อุณหภูมิในช่วงเช้าของวันนี้ วัดได้ที่ สิบหก องศาเซลเซียส ทำให้เด็กนักเรียนต้องสวมใส่เสื้อผ้ากันหนาว และสวมกางเกงขายาวและหมวก เดินทางมาโรงเรียน เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น แม้ว่าเด็กจะสวมใส่เสื้อกันหนาว แต่ก็ยังไม่พอเพียง หลายโรงเรียนต้องนำเด็กออกกำลังกาย จัดกิจกรรมกลางแดด เพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย ในตอนเช้าเมื่อเด็กมาถึงโรงเรียน ก็จะพาเด็กๆฝาดกิ่งไม้ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมา พอถึงเวลาเรียนครูบางคนก็พาเด็กนักเรียน ลงมาสอนกันกลางสนามกีฬาโรงเรียน เพื่อที่จะให้นักเรียนได้รับไออุ่นจากแสงแดด ขณะเดียวกันในช่วงเวลาเช้าและพักกลางวัน เด็กหันมาเล่นกีฬาเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย เพื่อเตรียมความพร้อมในการเรียนภาคบ่ายต่อไปครับ
เราทำตอนเช้าๆก็จะมีนอกจากเคารพธงชาติแล้วก็จะมีกิจกรรมการบริหาร ให้นักเรียนได้มีร่างกายที่อบอุ่นร่างกายแล้วก็ให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง
ในช่วงอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยมีได้ได้
ครับ
ได้บอกนักเรียนให้มีการเตรียมตัวยังไงบ้างฮะในการมาเรียน
ก็ให้นักเรียนได้ช่วยกันตัวเองดูแลตัวเองในเรื่องของการ ใส่เสื้อผ้า หน้าหนาวใส่เสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวถ้าใครที่ไม่มีก็ได้แนะนำไปบอกว่าให้ใส่เสื้อใส่เล่นแล้วใส่ซับในในเสื้อนักเรียนก็ได้ครับประมาณนั้นครับ